โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม TFS Turbo Box Flight Simulator เมื่อวันที่ 10 กันยาเนี่ย ผมไปแข่ง Science Show มาทุกคนก็ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากก็เลยหาคลิปเก่าๆลงแทนไปก่อน ก็ต้องขออภัยด้วย ช่วงนี้เนี่ยจะอัปเดตแล้วนะครับผมเป็นคลิปรุ่นใหม่ๆแล้วก็ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าช่วงนั้นก็คือผมถ่ายคลิปตุนไว้เยอะๆเลย แล้วก็ค่อยมาลงเอาทีเดียว เพราะว่าช่วงนั้นติดเรื่องการที่ต้องซ้อมด้วยนะครับผม แต่นี้เป็นคลิปใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยนะครับผม ขับเครื่องบินลำไหนกันดีบ้างวันนี้ ผม ยังไม่เคย เดี๋ยว ผมพาทุกคนขับเครื่องบิน MC 400 แล้วกันนะครับผม โอเคคนก็เดี๋ยว เราเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผม มี อย่างหนึ่งด้วยก็คือผม ใช้ไมค์นะครับผมไมค์ติดกับมือถือ เป็นไมค์ติดคอนะครับผมซึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะใช้ ไม่รู้อะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ต้องฟังเอาจากเสียงในวันนี้ นะครับผม โอเค เดี๋ยวผม ไปกันเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะ หยุดก่อนเบรกฉุกเฉิน เดี๋ยวเราจับเที่ยวบินก่อนที่เราจะ เอาเครื่องลำนี้เนี่ยไป อะไรกันนะผมลืมละ เดี๋ยวผม <coughs> เอารถ คันหนึ่งไปด้วยรถถังที่ผม จะเอาไปแต่ว่า ผมไม่ได้โอ้ยผิดคัน เดี๋ยวไป โอเค ไปกันแล้วกันนะทุกคน โอเคไปกัน โอเคปิด Cargo Compartment <coughs> ต่อมากด Start Engine นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมรอกำลังของเครื่องยนต์มัน warm พร้อมกัน โอเคไป กดโหมดแท็กซี่นะครับผม มันจะเป็น auto brake มันจะรู้เลยว่าเรากำลังแท็กซี่อยู่ มันก็จะเป็นระบบช่วยเบรกนะครับผม เดี๋ยวเรามาเตรียมแผนการเดินทางกันก่อนดีกว่า แผนการเดินทางในวันนี้นะครับผม เราจะเดินทาง ไม่ได้ไกลมาก แต่ว่าส่วนใหญ่วันนี้ ที่เราจะเดินทางก็เหมือนเดิมเลย แต่แค่ครั้งนี้น่าจะไม่ตกแล้วแหละ เราเนี่ยจะเดินทาง ไปขับรถถังเล่นๆกันทุกคน โอเคไปออกเดินทาง โอเคครับทุกคน เราจะไปกันเลยนะครับผม ชัดหัวขึ้น โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ take off ขึ้นมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยบินไป เตรียมที่จะลงจอด ก็เดี๋ยวเราก็บินไปเรื่อยๆแหละนะครับผม ตาม อัตโนมัติของมันนะเนาะ จริงๆเนี่ยมันจะมีโหมดนี้ด้วย ก็ผมลืมเปิดมันเดี๋ยวผมเปิดมันเอาไว้เป็นแบบแมนนวลแล้วกันครับผม ไอ auto แล้วกัน มันมีส่วนช่วยได้เยอะมากนะครับผม ระบบของเครื่องบินลำนี้เนี่ย คือเครื่องบินลำนี้ราคาไม่ได้แพงมาก แต่ว่าประสิทธิภาพผมก็ว่าใช้งานทั่วๆไปก็ดีนะครับผม ใช้งานค่อนข้างที่จะโคตรดี มีกล้องตรงนี้นะครับผม ส่องได้ แต่ถ้าจะเอาสเปคที่บิน เรื่อยๆเนี่ยนะครับผม ในเกมเนี้ย ผมว่า Airbus A400 รุ่นกลางเนี่ย ก็คือตัว ผมจะเรียกว่าตัวธรรมดาแล้วกัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย เมื่อกี้เหมือนมีภาวะสงครามอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย อ๋อ อะไรเนี่ย งง มันตรวจจับได้แน่นอน เดี๋ยว มันตรวจจับสงครามทุกคน มันตรวจจับจุดที่มันมีสงครามมันอยู่ เดี๋ยว
Incoming. Terrain incoming.
เว้ย
Terrain.
เว้ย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  ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น มันเตือนไม่หยุดเลยอ่ะ
Incoming. Incoming.
อะไรอ่ะ ตำรวจฉุกเฉินแล้วก็บินไปดูเลย อุ้ย คืออะไรอ่ะ มันคือมันอ๋อ มันจะตรวจจับเองทุกคนว่ามันจะมีระเบิดหรือตัวอะไรเข้ามาอยู่ใกล้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เที่ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องลำเนี้ยไป บิน ทดสอบ ดีกว่าทุกคนก็คือ จะบินเหมือนเป็นเที่ยวสงครามอ่ะ ผมว่าดูน่าสนใจดี เนี่ยเครื่องบินลำนี้มันก็มีโหมด booster ด้วย จริงๆมันจะมีอีกลำหนึ่งนะครับผมที่อัปเดตมาใหม่ แต่ก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะลองเอามา ใช้งานดูแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองลงจอดนุ่มๆกันดูแล้วกันนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมจะลงจอดนุ่มๆได้แค่ไหน ขออนุญาตนะครับมันช้า 50 50 40
500, 400, 300, 400, 300,
เครื่องมันเตือนมั่วนะเนี่ย
200, 100,
ผมมาลงผิดรันเวย์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
50, 40, 30, 20, 10, 20.
โอ้ my god Oh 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 my god Go round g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 o round ไม่ได้แล้ว เบรกเบรกฉุกเฉินเบรกฉุกเฉิน เบรกฉุกเฉินแทนแล้วกัน เกือบ งั้นเดี๋ยวถอยหลังเครื่องไปก่อนแล้วกัน ไอ้เครื่องบ้าลำนี้กะที่เราเคยเจอมันแล้วมันมาชนเรางั้นเดี๋ยวเราหนีมันก่อน ผมกลัวว่ามันจะมาชนเราอีก อ่ะโอเคครับทุกคนนั้นก็เดี๋ยว ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอใหม่กับ EP หน้าเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเราจะพาทุกคนไปขับรถถังเที่ยวกัน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย เดี๋ยวผมส่องเครื่องบ้านลำนั้นก่อน โอเคครับบ๊ายบาย